แล้วฝูงที่เขาออกมา
เขาก็จะมาอยู่
จะกลับมาอยู่ที่นี่
ครับ เขาก็รู้แล้วว่าว่านี่คือหมู่บ้านเขานะ
คือ ครับคือคือ
อ่าตอนนี้เนี่ยเหมือนหมู่บ้าน
ครับ
อ่าจองไว้แล้ว
เขาโดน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 ทำร้าย
คือผึ้ง
เขาออกไปไปตั้งหลักก่อนเดี๋ยวกลับมาตี
แล้วกลับมาใหม่
ครับครับเพราะว่าผึ้งแต่ละฝูงเขาจะปล่อย
กลับใหม่ ตัด
หวานครับ
เป็นตลอดมาดีเลย
หวานมาก
ไม่เกี่ยวอันนี้พึ่งป่าไม่มี
น้ำน้ำ
ไม่มี
น้ำหวานสุดๆครับ
หวานขึ้นตาเลยเลย หวานนี่เนาะ
โอ้ไม่ธรรมดา
ไอ้ย้ายย้ายย้ายไม่ถึงกิโลมันก็จะกลับมาที่เดิมอีก
ครับ
ย้ายผึ้งต้องย้ายให้มันเข้ารังกลางคืนปุ๊บแล้วเราเอาออกไป
อ๋อ
มีอะไรข้อมูลยังไงครับถามได้นะฮะ
พวกผึ้งกล่องผึ้งแบบนี้
ครับ
ถามได้
แต่ไอ้ตัวนั้นมันจะเป็น
ครับ
ที่
เป็นคอนเป็นคอนเราทำทำไว้ให้มันครับ
ครับ
ผมไม่มั่นใจครับต้องต้องถามทีมโครงการของอุทยานเขา
มันจะเป็นพิเศษเป็นเขาเรียกเป็นแผ่นแผ่นพิเศษแล้วผึ้งมันจะมาสร้างต่อ
คือผมเป็นทีมงานวิจัยให้ของโครงการ
ครับ
สร้างเป็นหลอดเป็นหลอดเป็นหลอดต่อ
อุทยาน เป็นผู้เชี่ยวชาญครับ
อืม
ที่ลำพูน
ที่ไรเทคนิคนครอุบล
ครับ
ไปเก็บไอ้ดอกลำไยลำไยจะ
เป็นคนทำ
อืม
บานมันจะบานเยอะมาก
เพราะว่าเราก็ทำโครงการ
สลัด
ถ้า
หลายตัวอยู่
แต่ละครั้งก็เกือบสองร้อยลิตร
ทำเรือไฟฟ้า
อืม
ของอาจารย์เขาจะทำเป็นเรือไฟฟ้า
เป็นถัง
แสดงว่าถ้ากิน
ให้ให้กับ
อ่า แอลกอฮอล์มานี่ห้ามเข้าใกล้กับอะไรนะครับ บตอนช่วงฝนตก
ไอ้ ช่วงฝนตกอากาศ
ครับ
เครื่อง
ไอ้
เครื่องอะไร
ครึ้มครึ้มฝนน่ะนะฝนตก
อ๋อครับ
ฝักไฮโดรโปนิก
ชื้นๆกับฝนตกหยุดใหม่ๆนะ
ก็จะใช้ต้นอ่อนไฮโดรกรีนนะครับตัวนี้อาจารย์ก็จะออกแบบทำให้
ครับ
ครับสวัสดีครับทุกๆคนครับ ขณะนี้เรากำลังจะ ไปทำการเก็บน้ำผึ้งที่รังผึ้งกันนะครับ โดยมี พี่เจ้าหน้าที่สองท่านครับ ชุดปฏิบัติการพร้อมนะครับ การเลี้ยงผึ้งนะครับ ที่ด้านหน้ามีผึ้งครับ ตอนนี้พี่ๆเขากำลังจะทำการเก็บ
นี่นี่รัง
รังผึ้ง
แล้วถุงหน่อยถุงใหญ่บ่ฮู้เด้อตัวนี้ ครับแต่มาบ่ได้
นะครับเก็บรังผึ้งครับ
เข้ามาบ่ได้เปิดเบิ่งเด้อ
ที่มีตาข่ายป้องกันผึ้ง นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ นะครับที่เป็นเครื่องไล่ นะครับเป็นเครื่องไล่ โดยใช้ควันนะครับ ซึ่งที่ผม
ลองลอง
นะครับได้ได้รับฟังจากพี่ๆเข้ามาก็คือกล่อง กล่องที่ทำการเลี้ยงเขาออกแบบให้สามารถ เปิด เปิดได้ง่าย ในการที่จะเก็บรังผึ้งที่อยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้พี่เขายกยกลงจากฐานครับ ลงด้านล่าง นะครับ ซึ่งรังนี้เป็นรังที่ ถึงเวลาทำการเก็บผลผลิตครับ ตอนนี้เหมือนกับว่าหงายขึ้นนะครับเก็บเก็บรังผึ้งครับ นะครับใช้อุปกรณ์เป่า ก็เป็น ออปชันเสริมของเครื่องสิ่งประดิษฐ์นะครับ ตอนนี้ตัวผึ้งกำลังบิน นะครับ ผึ้งกำลังบิน เต็มเลยนะครับ นะครับเต็มเลย นะครับแต่พี่ๆเขามีชุดป้องกันผึ้งครับ เห็นได้ว่า
เอาแบบไอ้ธรรมชาติเลยครับ
ในกล่องโอ้ หลังผึ้งครับ
เพราะว่าเพิ่นเป็นผึ้งป่านะครับบ่ได้
นะครับตัวผึ้งครับ น้ำผึ้งเต็มเลยครับพี่เขาก็ใช้ เคาะใช้เสียงในการไล่ ไล่ให้ตัวผึ้งออกจากรังผึ้ง
แล้วเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิค่อยๆเข้าได้หันเองเพิ่น
นี่นะครับ ครับ รังของเขา พี่ๆเขาจับยกออกได้เลยนะครับ เป็นการออกแบบกล่องที่สามารถเก็บรังผึ้งได้ง่าย
คือถือว่าสวยมากครับ
นี่ครับ
แต่ตัวนี้ก็บ่แม่นฝูงใหญ่แท้นะครับฝูงปานกลาง
ก็รังใหญ่อยู่นะครับ
ฝูงขนาดกลาง
ใหญ่อยู่ สังเกตเปรียบเทียบกับ นิ้วมือนะครับ ก็ถือว่า
นางพญาเพิ่นเห็นบอก
หลายแผ่นครับหลายแผ่น
หมายถึงว่าจงจะเป็นน้ำผึ้งเดือนห้านะครับมันจะเป็นลักษณะนี้เขาปิดตาหมดเลย
นานแล้ว นะครับ ฝีมือในการทำงานนะครับนี่ครับขนาดรังผึ้ง
ครับคือคือเป็นเกรดน้ำผึ้งที่ผ่านมาก
น้ำน้ำแต่ไม่ค่อยมี
มันไม่น้ำฝน
วันนี้คือวันที่
ช่วงนี้ความชื้นว่า
แต่มันจะปิดไว้
วันที่ห้าเมษายน
ไอ้ตัวนี้คือตัวผู้ครับ
คือตักอาหารมันไว้แหละไว้เลี้ยงลูกอ่อน
นะครับนี่คือฤดูของน้ำผึ้งเดือนห้าเลยนะครับ
หนามันแดงกดเลย
เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็น น้ำผึ้งที่ที่จะออกมาครับ
เดียว
อันนี้ไม่ต้องดูดอกไม้
ที่พี่เขารับประกันเลยว่าเป็นน้ำผึ้งที่มีคุณภาพสูงเลยนะครับ
ช่วงนี้มีดอกอะไรเป็นบ้างมันก็จะเป็นดอกไม้ชนิดนั้น
อืมเป็นสีของนั่นเนาะ
ต่อต่อต่อ
นี่ครับ ใช้แปรง
อันนั้นจะสลัดดีนะสลัดรังรังมันไม่เสียหายเลย
ปัดตัวแม่ของผึ้งออก แล้วก็ใช้มีดเฉือน
ผมก็อยากได้แบบนั้นอยู่แต่ทุนมันทันถึง
อืม
คือว่ามัน
ต่อเลยครับ ขอต่อเลยนะ
คือว่ามันมัน
ครับ
เอส ไอ ดี นะ
มันมันสิสร้างใส่ต่อบ่ครับคือก็เพิ่งเขาเลี้ยงบ่คือ
นี่ครับ
ต่อครับนี่เบิ้งเบิ้งห้างนี่ได้
บ่
วิธี
อัน
เลยครับ
สำคัญ
ค้อนนะฮะถ้าเอาค้อนเทียมมาไว้มันสิสร้างต่อบ่
ต่อครับเพราะว่าเฮาตัวนี้ไปแหนบเนาะ
อือหือน้ำนี้
อืม
เอาเอาเอาดังนี่ไปแหนบกับค้อนติดกับค้อนเลย
น้ำผึ้งนี่สี
อืม
ผึ้งแท้เลยนะครับดูจากสีผึ้ง
ตัวนี้มันเป็นใส่น้ำมัน
ไม่ไม่มัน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 
ขนาดเท่าไหร่
ถ้าถ้าจับได้ที่ไม่ขอยก
อือ
ความ
ใส่
หือใหญ่มากครับ
ความยาวเท่าไหร่
กว้างสักประมาณยี่สิบเซนครับ
ยาว
ความยาวประมาณสิบห้าเซน
ตัดเลย ตัวเดิมไม่ใส่
มาเกาะต่อ
ต้องต่อ
ใช่ครับ
มีคอนที่เขาเกาะต่อ
ตกถึงควรบ่ตกใจ
นี่ครับที่เขาจะ
คน
ไม่ได้เอาไปทั้งหมดนะครับ
คนปิวมา
ครับ
เขาจะตัด อธิบายง่ายๆคือ
แล้วตัวนางพญาอยู่เทิงบ่
นี่ครับ อืม
ที่จับเทิง
นี่ครับ
นางพญาพระท่านเห็นอยู่ครับ ผมแนมหาอยู่ว่าท่านเห็น
เขาจะตัดเอาเฉพาะ ส่วน ส่วนที่อยู่ เป็นลำต้น ลำต้นของรังผึ้ง เพราะว่าเป็นส่วนที่น้ำผึ้งอยู่เต็มครับ
ตัวนี้เอาไว้
นี่
เออเอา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 ไว้ดังกลาง
ครับ แล้วก็ไม่ได้เก็บ
ไอ้ตัวตัวนั้นเป็นหลอดนางพญาบ่นี่
แล้วก็ไม่ได้เก็บทั้งหมดครับ
บ่แม่น
ครับตัวนี้เราต้อง
เขาจะเหลือไว้
น่าจะตัวผู้มั้งครับ
เออตัวผู้ตัวผู้ใหญ่ๆมันครับ
เป็นเป็นเทคนิคของการเก็บรังผึ้งของพี่ๆเขาครับ
ครับตัวผู้จะใหญ่
สังเกตดูถ้าว่ามันจะมีตัวสร้างหลอดนางพญาเยอะแสดงว่าอาหารมันอุดมสมบูรณ์มันจะเรียบมันจะ
ครับ
ไอ
ครับที่เราเห็นข้างในที่เป็นหลอดกลมๆใช่ไหมครับ
หลอดใหญ่ๆมันมันมันจะใหญ่กว่าเพื่อน
อ่าที่เป็น นั่นก็คือตัวที่
ตัวใหญ่แล้วอยู่อยู่ต่ำกว่าเพื่อน
นางพญาผึ้งอาศัยอยู่ครับ อ่าเพราะฉะนั้นส่วนนี้พี่ๆเขาก็เลยไม่ได้เก็บครับ แต่เก็บไว้ครับ